ก็สวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดหากล่อง ชุดหกดาวนะครับ เมื่อกี้เสียงหลงเลยทีเดียว อืม ผมมี ไอ ดี รองอีกอันหนึ่งด้วยนะ ของข้างในก็เหมือนเดิมเป๊ะเลย กล่องคุ้นเคย รอบที่แล้วก็เปิดเป็นร้อยนะครับ ไม่ได้ รอบนี้มันแจกหนักแจกจริงนั่นเอง อันนี้ก็เปิดคร่าวๆไปกันแล้วกันนะ เฮ้ย อืม เปิดไปเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าผมแลกไอ้ เม็ดเนี่ย แล้วมาเปิดต่อกล่องก็น่าจะได้ไม่ค่อยเยอะแล้วมั้ง ก็ไม่ค่อยต่างกันแล้วมากแหละ เพราะว่าดวงผมก็เกลืออยู่ดีแหละ นะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าอัน แหลกเลย หกดาว หกดาวไหม เฮ้ย ถามจริง เกม อ๋อ เปิดขึ้นแล้ว โอ้ ตกใจ นึกว่าเปิดหมดแล้วไม่ได้ เอาก็ไม่ได้อยู่ดี เอ้า เอ้า ก็ไม่ได้อยู่ดี เอ้า ก็ไม่ได้อยู่ดี เอ้า ถามจริง วัด วัด ผมนี่งงเลยครับ ผมนี่งงเลยครับ เปลี่ยน ไอ ดี เลยครับ ไปเปิด ไอ ดี นึงครับ เฮ้ย ชุดหกดาวอะไรขนาดนั้น นี่แปลว่าดวงผมมันขนาดนั้นเลยเหรอ คือดวงผมมันเกลือจัดเลยใช่ไหม ก็มาดิครับ อะไรจะเกลือขนาดนั้น โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ แครอทมา ปลอบใจ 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 โอ้ เฮ้ย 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 แครอทมาแน่อย่างนี้ นี่ โอ้โห กัปตันคิด นี่ โอ้โห โมเรีย ผมมีแค่หนึ่งตัวเองอ่ะ การันตีอ่ะ เปิดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครอยากเห็นผมเปิดแครอทที่ผ่านมาก็ดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับ และ ถ้าใครยังสงสัยอยู่ว่า อันนี้ซื้อร้านไหนดีก็ดูคลิปที่แล้วผมได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย